เมียฝรั่งหลายๆคนเขาก็จะมาแนะนำเมียฝรั่งน้องใหม่ด้วยกันนะว่าเวลาจะคบกับฝรั่งเนี่ยเราต้องคุยกับเขานะเรื่องค่าสินสอดเนาะแล้วก็คุณจะสร้างบ้านให้ฉันไหมคุณจะดูแลพ่อแม่ฉันไหม คุณจะต้องให้เงินฉันทุกเดือนแล้วนั่นโน่นนี่หลายอย่างแต่ว่าในตอนที่สร้างบ้านอะต้อยดันไปพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดเนาะฝรั่งก็ถือพ่อแม่ของฉันเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรมานะห้องใต้ดินก็ไม่มีใครใช้เรามีไว้ก็เปล่าประโยชน์ แค่นั้นแหละค่ะแกเครียดน่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเมียฝรั่งในบ้านนอกนะคะวันนี้ก็กลับมาเจอกันนะคะในหัวข้อทำยังไงสามีถึงได้สร้างบ้านให้ที่เมืองไทยนะคะเพราะว่าต้อยก็ได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆเนาะว่า ต้อยจะมาเล่าเรื่องวิธีทำยังไงให้สามี มาสร้างบ้านให้ซึ่งเอาจริงๆต้อยก็ไม่รู้วิธีนะคะแต่ว่าต้อยจะมาเล่าประสบการณ์ของตัวเองนะคะที่จริงต้อยต้องเล่าเรื่องสามีของต้อยทำงานอะไรอะเนาะแล้วก็เรื่องภาษีแต่ว่า วันนี้ต้อยคุยกับสามีแล้วแบบต้อยคิดเองนะคะว่าเราจ่ายภาษีเยอะพอเกษียณมาจะได้เงินบำนาญเยอะแต่ว่าเอาเข้าจริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะเพราะไม่ใช่ต้อยก็เลยไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงดีเอาเป็นว่าพี่ๆเพื่อนๆที่มีประสบการณ์เรื่อง เงินเกษียณของสามีเนี่ยมาคอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะเพราะว่าต้อยงงน่ะต้อยก็บอกสามีว่าคุณจ่ายเยอะคงต้องได้เยอะเขาก็บอกว่า อันที่จ่ายเยอะให้กับรัฐบาลน่ะ เขาจะได้คืนมาไม่เยอะแต่ว่าถ้าจ่ายเยอะให้กับประกันสังคมหรือว่าเขาจะมีเกี่ยวกับ ประกันเงินเดือนหรือว่าอะไรต้อยไม่เข้าใจเหมือนกันก็คือพอเขาไม่ได้ทำงานแล้วอายุถึง65แล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เงินตรงนี้มาช่วยนะคะสำหรับเงินของรัฐบาลก็คือทุกคนจะได้เท่ากันหมดเขาว่าอย่างนี้ต้อยก็เลย งงอ่ะตัวเองยังไม่ค่อยเข้าใจก็เลยมาพูดไม่ได้เนาะแต่ว่าเท่าที่ต้อยทราบก็คือว่าสามีของต้อยไม่ได้ทำงานให้กับรัฐบาลนะคะเขาก็เลยได้ เงินเกษียณไม่เยอะและก็อาจจะไม่ได้ด้วยซ้ำแต่ว่าอยู่ๆแล้วสามีต้อยก็เลยได้เงินเกษียณมาเหมือนกันนะคะแต่ว่ามันไม่เยอะนะต้อยก็เลยแบบไม่รู้จะเล่ายังไงดีก็เลยโอเคเอาไว้ก่อนเนาะมาคุยเรื่อง ทำยังไงสามีถึงมาสร้างบ้านที่เมืองไทยให้อะเนาะ ก็คือว่าต้อยเคยบอกเนาะว่าสามีของต้อยอะตอนที่เราคบกันแรกๆอะเนาะตอนถ้าไปฟังเรื่องประสบการณ์อะจะรู้เนาะตอนที่ต้อยเริ่มไปอยู่กับเขาอย่างจริงจังอะเขาก็ตกงานนะคะตกงานก็คือว่าเขาเป็น ทำงานคอนแทคอะเนาะแล้วทีนี้ทางบริษัทที่เขาจ้างอะก็ได้ยกเลิก contract ของเขาอันนั้นเขาทำเป็นทีมก็คือยกเลิก contract ของทีมเขาไปเลยแล้วทีนี้ตอนนั้นเขาก็มาเมืองไทยพอดีนะคะมาผูกข้อต่อแขนอะไรแบบนี้แต่ว่ายังไม่ได้จัดงานแต่งนะคะเพราะว่า ต้อยกับเขายังไม่ได้ทำเรื่องแต่งงานที่เมืองนอกเขาก็เลยตามต้อยมาในคลิปนั้นแล้วทีนี้หลังจากนั้นพอเขากลับไปเขาก็เลยได้ไป หางานใหม่นะคะ ก็คืออันนั้นยกเลิกเขาก็รีบไปหางานใหม่ แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ว่าวีซ่าต้อยเกือบจะไม่ผ่านเพราะว่าสามีเปลี่ยนงานแล้วยังไม่มีใบทำงานของ คนที่จ้างเขาอะ่ะก็เลยทำให้วีซ่าของต้อยมีปัญหาแล้วไปมาเขาก็เคลียร์กันได้แล้วต้อยก็ได้ไปเมืองนอกเนาะ จากจุดนั้นนะคะเขาก็เริ่มทำงานที่บริษัทใหม่ ก็คือว่าสามีต้อยเป็นนักเขียนโปรแกรมนะคะ แล้วทีนี้ ถามว่าเงินเยอะไหมเขาไม่ได้คำนวณเป็นเงินเดือนนะคะเขาคำนวณเป็นรายชั่วโมงเนาะพอสิ้นเดือนเขาก็จะได้เงินเดือนอย่างเงี้ยเขาก็แบบพยายามที่จะเก็บเงินเนาะพอเก็บเงินได้แล้วก็คือต้อยกับเขาอะเริ่มจากศูนย์มาด้วยกันนะคะเอาจริงๆก็คือเขาเริ่มงานใหม่กับบริษัทใหม่นะคะ ส่วนเรื่องเงินนี่ต้อยไม่รู้กับเขาเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นคนดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างเนาะเรามีหน้าที่อะไรเราก็ดูแลจุดนั้นนะคะต้อยมีหน้าที่ดูแลบ้านดูแลเขาแค่นี้เองนะคะส่วนเรื่องไปเรียนนี้มันเป็นความชอบของเราเราก็ไปเรียนเนาะและทีนี้ พออยู่ด้วยกันไปนานๆนะเหมือนกับว่าเราทำหน้าที่ของเราดีนะแล้วเขาก็เชื่อใจเราว่าเราไม่นอกใจเขา เขาโอเคกับเราเราโอเคกับเขาเหมือนกับว่ามันลงตัวนะพอต้อยไปอยู่กับเขาเขาได้งานงานเขาดีมากๆนะคะดีมากๆจนกระทั่ง เราย้ายมาอยู่เมืองไทยอย่างบริษัทนี้ยังจ้างเขาอยู่ก็คือให้คอยดูแล support งานให้ทางบริษัทเขานะคะจนกระทั่งปัจจุบันนี้ที่เขาเกษียณถ้าเกิดว่าบริษัทนี้มีปัญหาอะไรเขาก็จะส่งมาให้สามีต้อยช่วยเช็คช่วยดูแลให้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเกษียณแล้วแล้วก็ไม่ได้ทำงานเป็นจริงเป็นจังแล้วแต่ก็ยังให้คำปรึกษากับบริษัทนี้อยู่เนาะ
ฝรั่งคิดยังไงกับเราถึงตัดสินใจมาสร้างบ้านให้
อาจจะเป็นเพราะว่าเราอยู่เคียงข้างเขามาตลอดนะคะก็เลยทำให้เขาอ่ะมั่นใจนะคะว่าเราอ่ะซื่อสัตย์กับเขาและก็จะ ไม่โกหกเขา ส่วนเรื่องความรักอันนี้ต้อยเองก็ยังไม่มั่นใจนะว่ารักเขาหรือเปล่า นะคะสมัยนั้นเพราะว่าอายุยังน้อยนะคะแล้วต้อยก็ยังไม่ได้คบกับพี่คนไทยเยอะสมัยนั้นนะก็ยังมีความคิดเป็นแบบว่า เด็กบ้านนอกยังไม่รู้อนาคตประมาณนั้นยังโตโตเตๆอยู่แต่ว่าเขาน่ะคิดไว้แล้วว่าเขาจะวางอนาคตให้เรายังไง ก็เลยตัดสินใจนะคะเขาก็พอจะมีเงินอยู่บ้างแล้วเนาะอยู่ด้วยกันประมาณต้อยแต่งงานกับเขาถูกต้องตามกฎหมายปี 2003 ปี 2003 ก็คือปี 2546 นะคะแล้วพอมาปี 2547 เขาก็เริ่มคิดละว่า เขาจะ ต้องสร้างบ้านให้ต้อยนะคะพอปี 2547 ใช่แล้วเราก็มา holiday มาเที่ยวก็ได้ไปดูบ้านในแถวอำเภอหนองสูงนะคะแล้วก็ได้รู้จักช่างพอมาปี 2548 เขาเริ่มมาสร้างบ้านให้นะคะปีนี้ก็ 2563 ผ่านมา <laughs> กี่ปีแล้วบ้านหลังนี้นะคะก็คือหลายปีแล้ว 48 สร้างเนาะก็เสร็จ 49 นะคะอันนี้ถามว่าต้อยจำได้ยังไงก็คือต้อยก็จะมาดูรูปภาพนะคะใน Google Photo เนาะก็เลยได้มาดูก็เลยเห็นว่าอ๋อช่วงสงกรานต์นะคะก็จะได้รูปได้ร่างของบ้านขึ้นมาแล้วนะคะมีหลังคา มีโครงช่วงสงกรานต์ปี 2548 นะคะและบ้านของต้อยก็ สร้างเสร็จในเดือนกรกฎานะคะ ก็สร้างเสร็จในปี 2549 นะคะ ก็หลังจากนั้นมาต้อยก็เที่ยวกลับมาเมืองไทยนะคะ ที่เขาสร้างให้เนี่ยเอาจริงๆต้อยบอกเลยว่าต้อยไม่ได้ขอให้เขาสร้างให้ แล้วก็ไม่เคยคิดด้วยว่าจะสร้างบ้าน เพราะว่าต้อยอยากจะมีอนาคตอยากใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองนอกมากกว่านะคะ เอาจริงๆเลยเพราะว่าช่วงที่เราแต่งงานถูกต้องตามกฎหมายตอนนั้นต้อยอายุ 20 พอดีนะคะ ก็เป็นช่วงที่เรากำลังอยากจะทำงานเนาะก็เลยอยากจะวางอนาคตไว้ว่าฉันอยากอยู่เมืองนอก ฉันอยากทำงานที่นี่แบบว่า อยากจะมีตังค์แล้วมาสร้างบ้านเอง อยากสร้างบ้านให้ตัวเองนะคะ จะได้ภูมิใจอะไรอย่างเงี้ยส่วนบ้านของพ่อของแม่ก็คือ เสร็จแล้วนะคะ ก็คือสามีนี่แหละเขาก็มาดูแลให้แล้วก็ไม่ได้สร้างใหม่นะคะ แต่ว่ามาช่วยแบบตรงไหนที่ไม่เสร็จเขาก็มาทำให้ของแม่ก็เสร็จไปแล้วแล้วทีนี้ของเราล่ะ เพราะว่าฝรั่งเนาะพอกลับมาเมืองไทยอ่ะ เขาก็ต้องมาอยู่บ้านของพ่อของแม่นะเขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับว่ามันไม่เป็นส่วนตัวนะเนาะและเราก็มาเมืองไทยทีไรก็ไม่ค่อยชอบพาเขาไปเที่ยวนะก็คือเหมือนกับว่าชอบอยู่บ้านนะอยากไปไร่ไปนาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปกับเราแล้วก็พากันขับมอเตอร์ไซค์เที่ยวเล่นแถวหมู่บ้านอ่ะไม่ค่อยได้ออกไปไหนเขาน่าจะมั่นใจแล้วนะว่าเราต้องอยู่ด้วยกันและเขาก็ ช่วงนั้นอายุเขาก็น่าจะประมาณใกล้จะถึง50เขาก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าเขาเป็นอะไรไปอย่างเงี้ยต้อยก็น่าจะมีแบบว่าหลักประกันให้กับชีวิตของต้อยบ้างก็คือการที่ต้อยมีบ้านเป็นของตัวเองนะคะเขาก็เลยแบบ มาเที่ยวก็พากันไปดูว่าบ้านหลังไหนสวยแบบว่าใน บริเวณอำเภอคำชีอำเภอหนองสูงจนกระทั่งเราได้รู้จักกับช่างคนนี้เขาแบบว่ามืออาชีพมากๆนะคะ บ้านแต่ละหลังที่สวยๆในบริเวณอำเภอหนองสูงสมัยนั้นนะคะ ก็สมัย 2546-47 นั่นแหละที่เขาสร้างมาโอ้โหแต่ละหลังพอไปถามหลังไหนก็คือช่างคนนี้ ตอนแรกอะสามีออกแบบบ้านเองนะคะ แบบใหญ่มากแล้วก็แบบเป็นบ้านชั้นเดียวและก็ออกแบบมาเต็มพื้นที่เลยเดี๋ยวต้อยต้องบอกก่อนนะว่าสามีอยากจะสร้างบ้านให้แต่ว่าต้อยยังไม่ได้ซื้อที่และก็ช่วงนั้นไม่มีใครมาขายที่ให้เนาะเพราะว่า ต้อยเพิ่งจะแต่งงานกับสามีถูกต้องแบบแค่ปีเดียวเองเนาะแล้วทีนี้พอสามีอยากสร้างบ้านให้เราก็เลยหาที่ไม่ทันเพราะฉะนั้นพ่อก็เลยมีที่อยู่ที่ปัจจุบันที่ต้อยสร้างบ้านเนาะพ่อก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เอาที่ของพ่อไปเลยเดี๋ยวให้เลยถ้าเกิดว่าสามีของต้อยอยากมาสร้างบ้านก็เอาตรงนี้เลยเพราะว่านะคะก็เลยได้ที่ตรงนี้ซึ่งมันก็ไม่ได้กว้างมากนักนะคะแต่ว่าสำหรับต้อยก็ถือว่าไม่กว้างนะแต่ว่าสำหรับพ่อก็คือว่ามันกว้างพอที่จะสร้างบ้านได้ตั้ง3หลังอะ่ะพ่อว่าอย่างนี้ก็เลยโอเคเอาที่ของพ่อตรงนี้นะคะเป็นที่พ่อเราไม่ได้ซื้อเลยนะคะถือว่าเป็นสมบัติพัสถานที่พ่อให้มานะคะเราก็เลยเริ่มสร้างบ้านและสามีก็ เอาจริงๆเขาก็เริ่มที่จะทำงานนะจะว่าเขามีตังค์เยอะไหม <laughs> ไม่นะคะเขาไม่ได้มีตังค์เยอะแต่ว่าเงินเดือนของเขาอะเยอะนะคะเงินเดือนสูงว่าอย่างนั้นเถอะเขาก็เลยแบบว่าแบ่งสรรปันส่วนนะเนาะแต่ว่าเขาใช้ตังค์เปลืองมากๆเลยนะคะต้อยก็ ไม่รู้ว่าแกซื้ออะไรบ้างซื้อแบบ อะไรที่มันเป็นไฮเทคเทคโนโลยีแกจะต้องแบบว่านำเทคโนโลยีตลอดนะคะเอาง่ายๆอันไหนมาใหม่แกก็ซื้ออันเก่าก็คือแบบโละไปโละทิ้งไปอะไรอย่างเงี้ยต้อยก็เลยแบบเฮ้ยก็เลยแบบไม่อยากเถียงเขาก็คืออยากให้เขาแบบ เขาบอกว่าการที่เราจะทำงานเนาะลงมือทำงานนะมันจะต้องมีเครื่องมือที่เรียกว่ายังไงจะไถนาก็ต้องมีไถใช่ไหมคะจะให้มีแต่ควายมันก็ไม่ได้อะไรอย่างนี้อุปกรณ์ในการทำงานเขาต้องพร้อมเสมอต้อยก็เลยไม่อยากเถียงเขาเนาะพอมีอุปกรณ์ที่ดีการทำงานของเขาก็ราบรื่นอันนี้เป็นคติของเขานะคะต้อยก็เลยโอเคคุณอยากทำก็ทำไปฉันก็ไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยจัดการดูแลเรื่องการสร้างบ้านให้เนาะก็คือทางช่างเขาก็จะมีการแบบว่าเบิกเงินเป็นแบบว่าเป็นช่วงๆนะคะเขาไม่ได้จ่ายทีเดียวต้อยก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าเขามีการจ่ายตังค์ยังไงแต่เท่าที่ทราบก็คือว่า ช่างบอกว่าอยากได้ค่าจ้างตอนไหนเราก็คือส่งมาให้พ่อเรารู้สึกว่าสามีต้อยไม่ได้ส่งมาเป็นก้อนเดียวนะเพราะว่ามันเยอะเนาะก็ค่อยๆทยอยส่งมาพ่อก็จะเป็นดูแลรายรับรายจ่ายให้แล้วทีนี้ พ่อก็เป็นคนที่ขี้เหนียวอ่ะแต่ว่าเราขอแบบคุณภาพเน้นคุณภาพนะคะพ่อก็จะคอยดูแลให้ตามที่เราอยากได้นะคะและช่างก็เป็นช่างที่มีฝีมือมากๆนะคะเพราะฉะนั้น ผ่านมากี่ปีแล้วหลังจากเสร็จ 15 ปีเต็มๆแล้วนะคะบ้านหลังนี้เทคนิคอะไรที่ทำให้เขาสร้างบ้านให้ต้อยไม่เคยขอแต่ว่าเราทำหน้าที่ของเราอะต้อยก็เลยว่าเขาก็เป็นคนดีนะแบบว่าวางอนาคตให้เราโดยที่เราแบบ ไม่ต้องดิ้นรนไม่ต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมหรือว่ามารยาหรือว่าอะไรเพราะว่าเมียฝรั่งหลายๆคนเนาะที่เขาก็จะมาแนะนำแบบ เมียฝรั่งน้องใหม่ด้วยกันนะว่าเวลาจะคบกับฝรั่งเนี่ยเราต้องคุยกับเขานะเรื่องค่าสินสอดเนาะแล้วก็คุณจะสร้างบ้านให้ฉันไหมคุณจะดูแลพ่อแม่ฉันไหม คุณจะต้อง ให้เงินฉันทุกเดือนแล้วนั่นโน่นนี่หลายอย่างอะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะต้อยไม่เคยได้คุยกับสามีเลยนะคะ ก็คือไม่ได้คุยอะไรเลยทุกอย่างแกดูแลให้หมดเพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้จะเล่ายังไงดีว่าใช้เทคนิคอะไรเทคนิคของต้อยนะคะก็คือว่าทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดแล้วก็จริงใจซื่อสัตย์กับเขาแค่นี้ต้อยว่านะฝรั่งเขาน่าจะเห็นนะบางคนเนาะยิ่งเราไปแบบไปขอไปพูดอย่างเงี้ยเขาก็จะ เหมือนกับว่าเฮ้ยทำไม สรุปว่าอยู่กับฉันเนี่ยไม่มีความสุขเหรอถึงอยากได้เงินเดือนอยากได้บ้านอยากได้รถอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันใน ครอบครัวได้นะคะต้อย ก็เลยคิดว่าไม่รู้จะแนะนำยังไงดีก็คือใช้ชีวิตแบบ จะว่าพอเพียงบางทีพ่อแม่เราก็รอเราอยู่เนาะเพราะว่าคิดว่าเราก็เป็นเสาหลักให้กับทางครอบครัวนะถ้าเกิดว่าจะให้เรารอเนาะบางคนฝรั่งบางคนเขาไม่คิดนะกว่าที่เขาจะ เอามาให้เราอะบางทีแบบเรามีความสามารถมีความกระตือรือร้นอย่างเงี้ยแต่ว่าต้อยนี่ไม่ค่อยกระตือรือร้นเท่าไหร่นะคะพอไปอยู่โน่นก็คือ ชีวิตมัน สบายไปหมดนะก็เลยเขาให้ทำยังไงก็เลยอยู่แบบนั้นแค่ว่าเราทำหน้าที่ของเราก็พอนะคะก็เลยประสบการณ์ทำงานก็ไม่มีนะคะแต่ว่าในตอนที่สร้างบ้านน่ะ ต้อยดันไปพูด ในสิ่งที่ไม่ควรพูดเนาะฝรั่งก็ถือ เหมือนกับว่าพอขณะที่ช่างเขากำลังทำบ้านนะต้อยก็มาดูเนาะและมีตอนหนึ่งที่ สามีอยากได้ห้องใต้ดินนะคะแล้วทีนี้ต้อยก็บอกแม่ว่าเนี่ย เขาอยากได้ห้องใต้ดินเราต้องบอกช่างก่อนที่ช่างเขาจะลงปูนเนาะเพราะว่าเทเสาเข็มนะคะเทเสาเข็มพอเทเสร็จช่างก็ถามเพราะว่าตอนที่คุยกันกับช่างอ่ะสามีก็บอกว่าขอห้องใต้ดินด้วย และช่างเขาก็จะบวกค่าทำห้องใต้ดินเพิ่มมาเนาะซึ่งพ่อของต้อยก็ขี้เหนียวอยู่แล้วนะคะพ่อกับแม่ก็เลยคุยกันว่าจะเอาไปทำอะไรห้องใต้ดินเอามาเพื่ออะไรเขาว่าอย่างนี้แล้วถ้าเกิดว่าเขาตายไปแล้วใครจะใช้ห้องใต้ดินห้องนี้เพิ่นว่านะคะ <laughs> ก็คือจะต้องซื้ออุปกรณ์เพิ่มเนาะแล้วก็ต้องจ่ายค่าช่างเพิ่มอะไรที่มันเป็นรายจ่ายอะพ่อกับแม่ก็จะพยายามแบบ save ให้เราอะคิดดูอุ้ยเนาะต้อยก็เลยโทรไปหาสามีเนาะเพราะว่าต้อยมาอยู่บ้านก็เลยโทรไปหาสามีบอกว่าคุณมั่นใจเหรอว่าเราจะทำห้องใต้ดินน่ะพ่อแม่ของฉันเป็นห่วงว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นอะไรมาน่ะห้องใต้ดินก็ไม่มีใครใช้เรามีไว้ก็เปล่าประโยชน์ แค่นั้นแหละค่ะอุ้ยใช่ใช่ลืมบอกว่าตอนที่ต้อยกับสามีแต่งงานกันอ่ะเขาสัญญาว่าเขาจะไม่สูบบุหรี่นะคะแต่งงานกันแบบมีความสุขเขาก็จะไม่สูบบุหรี่แล้วเพราะว่าทุกอย่างมันเคลียร์แล้วแล้วเขาก็หยุดการสูบบุหรี่ได้หลังจากนั้นมาพอต้อยโทรไปเรื่องห้องใต้ดินนี่แหละแกเครียดน่ะแกเหมือนกับว่าเฮ้ยฉันตัดสินใจถูกหรือเปล่าเนี่ยที่ฉันสร้างบ้านให้กับต้อยเพราะว่าฉันยังไม่ตายเนี่ยเขาก็วางแผนไว้แล้วว่าถ้าเกิดฉันตายมาแล้วใครจะใช้ห้องใต้ดิน นี่คือเหตุผลนะคะซึ่งต้อยก็ไม่รู้แล้วปรากฏว่าพอต้อยโทรไปถามนะแกก็เลยบอกว่าแล้วแต่คุณบ้านคุณแค่พูดอย่างนี้แล้วเขาก็แบบต้อยก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาพูดแบบแล้วก็วางสายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้อยก็บอกพ่อว่าแล้วแต่ทำก็ได้ไม่ทำก็ได้พ่อก็เลยว่าถ้างั้นตัดปัญหาไม่ต้องทำจบนะคะก็คือไม่มีห้องใต้ดินและพอต้อยกลับไปเมืองนอกสามีก็กลับมาสูบบุหรี่นะคะกลับมาสูบบุหรี่อีกโอ้ยเสียดายค่ะทีนี้นะ นี่แหละคือเหตุผลที่ต้อยไม่กล้าพูดอะไรที่จะทำให้เขาคิดว่าเราต้องการแค่สมบัติของเขานะคะเพราะว่ามัน <laughs> ผลลัพธ์ออกมาแล้วคือมันไม่คุ้มกันเลยอะ ถ้าห้องใต้ดินสมัยนั้นจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่แต่ว่าไอ้ที่เขาซื้อบุหรี่ตั้งแต่ตอนที่ต้อยบอกเขาไปอะจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ย ต้อยว่าสร้างห้องใต้ดินได้หลายห้องเลยนะคะนี่คือเหตุผลเนาะต้อยก็โอเคมาเล่าสู่ฟังว่าโอ้ยจะพูดอะไรกับฝรั่งนี่ก็ต้อง คิดแล้วคิดอีกนะคะอย่างเช่นจะถามว่า ถ้าคุณตายเนี่ยฉันจะได้สมบัติอะไรอะไรอย่างเงี้ยต้อยก็ ไม่กล้าถามนะคะไม่เคยถามเราก็พอจะรู้อยู่เหมือนกันเนาะเขาก็บอกเราเหมือนกันว่า สมุดธนาคารอะไร ที่เป็นสมบัติของเขาอะเราดูแลหมดทุกอย่างอยู่แล้วก็เลยไม่ได้ถามเรื่องนี้ก็เลยทำให้แบบ โล่งใจไปทีนะว่าฉันคงจะไม่จำเป็นที่จะต้องไปถามคุณเรื่องนี้นะคะอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะต้อยก็ไม่ได้เรียบเรียงเรื่องราวจะพูดก็มาพูดเลยมันก็เลยเป็นแบบว่าปะติดปะต่อประมาณนี้นะคะหวังว่าพี่ๆคงจะเข้าใจที่ต้อยพูดเนาะยังไงมีคอมเมนต์อะไรอยากจะให้ข้อมูลหรือว่าให้คำแนะนำก็สามารถเขียนคอมเมนต์มาได้นะคะคลิปนี้ไปแล้วนะคะขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะขอให้พี่ๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะคะปลอดภัยนะคะและก็ขอให้มีความสุขกันทุกวันนะคะโอเคไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ